สส.จังหวัดลพบุรีเขต 4 ทำบุญเลี้ยงเพลพระต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว วันที่ 2 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา นายนรินทร์ คลังผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เขต 4 พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์จำนวน 9 รูป เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2567 โดยมีพระครูภัทรปัญญาวุฒิหลวงพ่อเพกเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านอำนวยคลังผาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี อดีตประธานวิปรัฐบาลและสส.หลายสมัยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีหัวหน้าส่วนราชการภายในจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นภายในจังหวัดลพบุรี รวมถึงพ่อค้าประชาชนทั่วไปร่วมงาน ทั้งอำเภอโคกสำโรง และจากอำเภอต่างๆทยอยเดินทางเข้าร่วมงานและอวยพรปีใหม่ 2567 ให้กับนายนรินทร์ คลังผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 4 และอดีตประธานวิปรัฐบาล ทั้งนี้วันที่ 1 มกราคมซึ่งตรงกับวันขึ้นปีใหม่ส่วนราชการและประชาชนจะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร และกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานต่างมีสีหน้าเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน และมีความสุขที่ได้ร่วมกันทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ 2567 กับสส.จังหวัดลพบุรีเขต 4 อีกด้วย ทางด้านนายนรินทร์ คลังผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 4 ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงความตั้งใจ ที่มาสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เขต 4 ตัวเองตั้งใจที่จะมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี เขต 4 จะด้วยเรื่องอะไรก็ตามผมพร้อมร่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องทั้ง 4 อำเภอด้วยความตั้งใจจริง อำเภอโคกสำโรง อำเภอหนองม่วง อำเภอสะโบด อำเภอโคกเจริญ และได้กล่าวอีกต่อไปว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้อง ทุกปัญหาผมจะร่วมแก้ไขเพราะผมก็เป็นคนในพื้นที่ที่เข้าใจปัญหาในพื้นที่ท้องถิ่นเป็นอย่างดี ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เขต 4 ได้นำเสนอโครงการต่างๆร่วมถึงปัญหาของพื้นที่ให้กับรัฐสภาได้ทราบหลายโครงการไปแล้ว หลายปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องทั้ง 4 อำเภอต่อไป สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าว ประจำจังหวัดลพบุรี รายงาน